ในป้ายนี้เขียนว่าวิริเยนะอยู่ในพระไตรปิฎกขุตตกนิกายสุตตนิบาตพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้า หน้าสามร้อยหกสิบหนึ่งบาทพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้า หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนล่วงพ้นความทุกข์ได้เพราะความเพียรไอ้ที่เราแก้ปัญหาได้เนี่ยทำงานค่ำหามรุ่งหามค่ำกลางวันก็นี่คือตัวความเพียร มันพ้นทุกข์เพราะความเพียรเนี่ย ความขี้เกียจไม่เคยช่วยคนพ้นทุกข์แต่ว่าเพิ่มทุกข์ แต่ว่าความขยันช่วยคนพ้นทุกข์วิริเยนะนี่ความเพียรนี่เราจะแปลว่าความขยันก็ได้ แต่ต้องขยันให้ถูกที่ขยันอย่างฉลาดปราศจากอบายมุข มันจึงจะล่วงทุกข์ได้แต่ถ้าขยันเล่นไพ่ขยันไปเที่ยวอย่างนี้ก็เพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองขยันดื่มเหล้าอย่างเงี้ย เพราะในคำว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติแปลว่า บุคคลย่อมล่วงพ้นความทุกข์ได้ด้วยความเพียรคือความขยัน ขยันอย่างฉลาดปราศจากอบายมุขจึงจะพ้นความทุกข์ความเดือดร้อนได้